สวัสดีค่ะ วันนี้ไปกะเพรานะคะเรามาทำกับข้าวกัน วันนี้เป็นผัดกะเพราไก่นะคะ คือ มีอะไรเราก็ใส่ค่ะเจอในตู้เย็นแล้วก็มาใส่ มันก็แปลกตาดีนะคะ เป็นเมนูบ้านๆง่ายๆแต่ก็อร่อยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราออกไปดู มะขามเทศหลังบ้านกันนะคะว่าจะมีฝักไหม ต้นใหม่นะคะ ดูสิว่าเรามีฝักแดงๆบ้างไหม อ๋อ มีหลายฝักเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บกันนะคะ ฝักกำลังน่ากินเลยนะคะ มีหลายฝักเลย อันนี้ค่ะอยู่เตี้ยๆนะคะเก็บง่ายค่ะ กะเพราไม่ได้ไปไหนนะคะช่วงนี้อยู่แต่กับบ้านค่ะ ค่ะถ้าไงเดี๋ยวเราไป กินข้าวกันดีกว่านะคะ ค่ะวันนี้ก็ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ